ครับ สวัสดีครับ ผมก็ Music Shop นะครับ วันนี้มารีวิวไมโครโฟน dynamic นะครับ แบบคอนเน็กเซอร์นะครับผมเป็นแบรนด์ของ SOUNDMILAN ครับ รุ่น ML ห้าแปดแปดแปด นะครับผม รูปทรงสวยงามครับ ตัวด้ามจับนะครับ เป็นโลหะอย่างดีนะครับผม ด้านนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับทางด้านล่างก็จะเป็นช่องเสียบสายนะครับ ตัวนี้จะมีสายแถมให้ไปนะครับ ประมาณ ห้า เมตรนะครับ ก็หัวเสียบอย่างดีเลยครับ ตัวนี้จะเป็นหัวเสียบทางด้านมิกเซอร์นะครับ แอมป์ขยายนะครับ ที่มีช่องเสียบไมค์นะครับ สามารถใช้ร่วมกันได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลำโพงอเนกประสงค์ลำโพงล้อลากทั่วไปนะครับ เสียบใช้งานได้ทันทีนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกวิธีใช้นะครับ ว่าใช้ยังไงนะครับสำหรับไมโครโฟน dynamic คอนเนกเซอร์รุ่นนี้นะครับครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปิดใช้งานครั้งแรกกันเลยนะครับ ให้ลูกค้านะครับหมุนนะครับ ถอดหัวครอบออกนะครับ ทางด้านหัวครอบนะครับ ลูกค้าจะสังเกตได้ว่านะครับ จะมีตัวกันกลิ้งนะครับ ใส่มาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องใส่ตัวกันกลิ้งแล้วนะครับ วางได้นะครับ ในพื้นราบพื้นเรียบอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่กลิ้งแน่นอนครับ นี้พอหมุนออกมานะครับ เราก็เอาวางไว้ก่อนนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับ หัวไมค์คอนเนกเซอร์รุ่นนี้นะครับให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับคุณภาพเสียงนะครับ ก็หนานุ่มนะครับ ฟังสบายปลายซิปนะครับ ต่างจากหัวไมค์ทั่วไปนะครับ หัวไมค์ทั่วไปก็จะเป็นหัวพลาสติกแบบนี้นะครับ ซึ่งจะดูดเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ต่างจากตัวนี้โดยสิ้นเชิงนะครับ วิธีการเปิดใช้งานครั้งแรกนะครับ ก็ให้ลูกค้าบิดหัวออกครับ หัวตัวนี้จะเป็นหัวคอนเดนเซอร์นะครับ เราจะต้องทำการใส่ถ่านเข้าไปด้านในนะครับ เพื่อจะให้มีไฟเลี้ยงนะครับสำหรับหัวไมโครโฟนรุ่นนี้นะครับ จะทำให้คุณภาพเสียงดียิ่งขึ้นนะครับสำหรับขั้วใส่ถ่านนะครับ เราจะนำขั้วลบนะครับขั้วลบใส่เข้าไปด้านในนะครับ อันนี้จะเป็นขั้วบวกนะครับ เอาไว้ด้านบนนะครับ หลังจากนั้นก็เอาหัวครอบไปแล้วหมุนกลับคืนที่เดิมนะครับ เพียงแค่นี้ครับ ไอ เอ็ม พี อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย โอห์มนะครับ ต่างจากหัวไมค์ทั่วไปคือ หกร้อย โอห์มนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เอาหัวครอบนะครับ ครอบไปนะครับ ทางด้านในหัวครอบนะครับ เราไม่ต้องใส่โฟมครอบแล้วก็ได้นะครับ ด้านในเขาจะมีโฟมนะครับ เพื่อกันเสียงลมนะครับ เสียงเสียงกระพือของริมฝีปากอะไรประมาณนี้ครับ เขามีใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็หมุนครอบไปได้เลยครับ เอาแค่พอตึงมือนะครับ ก็เพียงแค่นี้ครับ สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ จากนั้นก็เอาสายมาเสียบเข้าที่ตูดได้เลยครับ ที่ตูดเขาก็จะมีขั้วล็อกนะอ่าดันเข้าไปนะครับ เวลาถอดออกก็กดปุ่มนี้ฮะ กดปุ่มนี้แล้วดึงออกนะครับ เพียงแค่นี้เองฮะอ่าเดี๋ยวเราจะไปลองทดสอบเสียงกันนะครับ
เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ครับสวัสดีครับทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ครับทดสอบไมโครโฟนนะครับคอนเน็กเซอร์นะครับตัวนี้รุ่น ML ห้าแปดแปดแปดนะครับผม
ครับคุณภาพเสียงก็อย่างที่ลูกค้าได้ยินเลยนะครับ คุณภาพเสียงดีนะครับ ก็เหมาะสำหรับมืออาชีพนะครับครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจไมโครโฟน dynamic รุ่นนี้นะครับ ก็สามารถทักเข้าความเพจนะครับ หรือช่องทางการสั่งซื้อต่างๆได้เลยนะครับ สินค้าเราพร้อมส่งนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ลากันไปก่อนสวัสดีครับ